ย Natural Hyaluron 100% Hyaluron 3D Complex Peptide Complex และ Ceramide Complex พร้อมด้วย 3 กลไกพิเศษเพื่อผิวสมบูรณ์แบบ 1. เติมน้ำให้ผิวด้วย Natural Hyaluron 100% จากเยอรมนี และ Hyaluron 3D Complex 3 ขนาดโมเลกุลจากเกาหลี ให้ผิวฉ่ำน้ำ เด้ง อิ่มฟูยิ่งกว่าเดิม 2. เสริมโครงสร้างผิว ด้วย Peptides Complex จากฝรั่งเศส ช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวแข็งแรง ริ้วรอยแลดูจางลง 3. ล็อกความชุ่มชื้น ด้วย Ceramide Complex จากเยอรมนี ที่รวมเซรามายมากถึง 5 ชนิด ให้ผิวอิ่มน้ำยาวนาน และเสริมด้วยสารสำคัญเพื่อบำรุงผิวอย่างเต็มประสิทธิภาพ เบต้ากลูแคนปลอบประโลมผิวจากการเผชิญแสงแดดและความร้อน วิตามินอ e, เพื่อผิวแลดูอ่อนเยาว์ และวิตามิน B3 เพื่อผิวแลดูกระจ่างใส บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกและตรงจุดมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีนำส่งสารสำคัญ Advanced Hya Cera Booster ที่รวมนวัตกรรม Molecular Encapsulation และ Multilamellar Delivery System ช่วยให้เนื้อซีรั่มที่เข้มข้นด้วยสารสำคัญ ซึมลึกเข้าสู่ผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ มอบสัมผัสเบาสบาย เพียงใช้ไฮยา Super Concentrate Serum ร่วมกับไฮยา Pre Serum ครั้งละ 1 หลอดเป็นประจำ และตามด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอื่น ๆ ทุกเช้าและก่อนนอน ผลการวัดความชุ่มชื้น โดยเครื่องวัดความชุ่มชื้นผิว พบว่าผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำมากถึง 100%ผลการวัดริ้วรอยด้วยเครื่องวีเซีย พบว่าริ้วรอยแลดูเลือนลงมากถึง 79%ผลความพึงพอใจจากผู้ใช้ที่พิสูจน์แล้ว กิฟฟรีนไฮยา Super Concentrate Serum ความเข้มข้นที่เหนือกว่าให้คุณดูแลผิวได้มากกว่าเดิม